เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่รายการต้องมาขอโทษแทนคนที่เริ่มทุกสิ่งทุกอย่างกับเรื่องนี้ แทนที่มันน่ะ ต้องมาขอโทษรายการและประชาชนรวมถึงครอบครัวของน้องเขาด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือ กรณีในตอนล่าสุดของรายการ Good Days ทาง เอ็ม บี ซี ของ G-Dragon นักแสดงคิมซูยอนยังปรากฏตัว โดยไม่ได้รับการตัดต่อใดๆ แม้จะมีคำขอจากผู้ชมให้ลบเขาออกจากรายการ ท่ามกลางข่าวฉาวที่เขากำลังเผชิญพอหลังจากรายการนี้ออกอากาศทาง เอ็ม บี ซี ก็ได้รับคำวิจารณ์อย่างหนัก ส่งผลให้ทีมผลิตต้องออกแถลงการขอโทษอย่างเป็นทางการ ว่าเราขออภัยอย่างจริงใจ ที่ทำให้เกิดความกังวลต่อผู้ชม โดยกล่าวถึงการตัดต่อที่เร่งรีบ และเหตุผลที่ไม่สามารถตัดเขาออกได้อย่างสมบูรณ์ เนื่องจากการถ่ายทำและการแปลซับไตเติลมันต้องใช้เวลาล่วงหน้า ทางทีมงานขอให้ผู้ชมเข้าใจ และยังยืนยันว่าจะตัดการปรากฏตัวของคิมซูยอนให้น้อยที่สุดในตอนถัดไป สรรเสริญนักข่าวมือถือ